อยู่บ้านเต๋า Trapper
Coming ice cream
Killer Trapper นะ
เลยและเม
Trapper
ไอซ์อุ้ย เขามองเขามาเขาเจอพี่หรือเปล่า
ไม่รู้อะ เจอผมเนี่ย
โอเค
เจอผมตามผมละ
โอเคโอเค
บ้านเต่าบ้านเต่าเล่นกับบ้านเต่า
โอเคพี่อยู่ปั่นอยู่ข้างๆบ้านใหญ่
ยังไม่มีการวางแถบใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีแฮกด้วย
วางแถบแล้ววางแถบบ้านเต่าหนึ่งจุด
So I can't see nobody but me no โอเค
แถบบ้านเต่าหนึ่งจุดนะ
ได้แผ่นที่เขียว
แถบบ้านเต่าสองจุดแล้วไม่รู้ดิไม่รู้มันวางป่ะเมื่อกี้เห็นช้าๆ
อืม
ปั่นระเบิดอะ
โอ้ยผมน่าจะโดนทีนึงแล้ว มัวแต่สำรวจแมป เอ้ย โดนจนได้เล่นตรงนี้ก็ได้ เออเล่นตรงนี้ก็ได้ ถ้าเล่นตรงนี้ก็ได้เองว่าไงอ่ะ เอ้ยข้าเล่นตรงนี้ก็ได้เองว่าไงอ่ะ
บิชิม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 บินดาเฟอร์รามนบุตลนบุจุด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  คิดนึกนั่นเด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 นดิสกัน ดิสเดนเดนเดน
โอ้ยวางแถบอีกแล้ว
เดนดิส
โกรธแล้วนะ เอ้ย โกรธแล้วนะโกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะโกรธแล้วนะ
ไปปั่นบนบ้านอยู่
โกรธแล้วนะโกรธแล้ว
ไอศครีมไอศครีมไอศครีม
ต้องกลับมาเล่นตรงที่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแมส LT ก็ได้วะ แมสฉุกเฉินนะแมส LT อะ
ปั่นระเบิด
วางแท็บแล้ววางแท็บแล้ว ก็กลับไปเล่นตรงนู้นตรงที่มีไม้
อุ้ย killer มา
ไม่น่าจะไล่ผมอยู่
เล่นกับเพโจ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เอ้ยโดนได้
Killer มาทำบ้านใหญ่ไหม
ไปเข้าแมสอยู่เข้าแมสอยู่ มันหาวางแถบอยู่ตอนนั้น ไม่รู้ว่าแถบตรงบ้านไอ้ตรง อะไรนะบ้านเต่าอะเอาปลดออกหรือยัง แต่เดี๋ยวผมไปเล่นไม้หมูถ้ามีเพื่อนช่วยอะ มันขึ้นไปบนบ้านใหญ่แล้วนะ
เออ
เพื่อนหิวหน่อยดิ
เรียบร้อยไอสัตว์กูนึกว่ามึงจะไปเครื่องเสร็จอีคา
ข้างบนจะเสร็จยัง
ก็ดูสถานการณ์ให้ เออหิวให้เลยครับหิวให้หน่อยครับ
มีนข้างบนเสร็จยัง
ยัง
กี่เปอร์
ไม่รู้จะไม่ได้โอ้ยเฮียไม่มีไม้สัตว์เอ้ยชิบหายกูตายแน่กูตายแน่
มาวิ่งมาทางผมมาวิ่งมาทางผมมา
พีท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 
อุ้ย
พีทอย่ามาล่อมันดิเดี๋ยวก็โดนฟันอ่ะ
ใกล้เสร็จแล้วนี่เครื่องข้างบนใกล้เสร็จแล้วนี่ขอไปปั่นก่อนนะ
มันเห็นแล้วจะไปปั่นได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
อ๋อเพื่อนกูนึกว่าพีท
มันจะไม่ได้อ่ะ เพื่อนอะไรพี่แม็กเมื่อกี้ ตามพี่แม็กอยู่นะ
ที่ถือแผนที่อะนะ
ใช่นั่นไงพี่แม็กเห็นไหม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
รอไปก่อน รอเครื่องนี้เสร็จ มันเก็บกับดักอะนะพี่แม็ก ตรงไม้หมู น่าจะวาง โอเค ตรงฝั่งผมอะแมสเล่นได้ตรงฝั่งผมอะแมสเล่นได้อุ้ยดิ้นหลุดเหรอ
แมนโนเล่นยังอ่ะ
เพื่อนช่วย
เอาเหรอเพื่อนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เพื่อนไม่รู้งานเลย
ไอศครีมไอศครีมไอศครีมฉัน
อุ้ย ผมไม่มีแต้มปั่นเลยขอปั่นบ้าง มีนหิวยังหิวเสร็จยัง
ไปเลยเหยียบสเตง
พี่เสร็จแล้วพี่ไปกับเพื่อนอยู่
โอเค ยาวๆพี่แม็กยาว
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ขึ้นไปข้างบน
ๆโอเค
ขึ้นไปข้างบน
ผมเห็นแล้วมันวางแถบมันวางแถบมันวางแถบ ตรงนี้ไม่ค่อยมีไม้นะ มีในแมสอะ ในแมสมีไม้อยู่ โอเคมันขึ้นไปข้างบนละ มันเห็นผมแล้วนะ เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้พี่มิ้นปั่นก่อนปั่นก่อนอีกตั้งนาน
มันเห็นพีทก็เท่ากับมันเห็นพวกเราดิ
ใช่ไงมันเห็นผมผมเห็นมันไง
ก็นั่นแหละ
โหถ้าปั่นนะเสร็จแล้ว
เอาอะไรไปเสร็จอะ
จะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย 80% แล้ว
ไปล่อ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 ไปเดี๋ยวกลับไปปั่นให้
โอเคเดี๋ยวรอให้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  ผมแต้มจุกเต็มแล้วก็อยากได้แต้มปั่นบ้างอะ
ว้าว killer กลับมา
โอเคพี่งั้นพี่ลากไปเลยผมปั่นเอง
ไปเลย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 ไปไป
<laughs> ผมปั่นเอง พี่ลากไปไหนอะ พี่ลากอยู่ตรงนั้นอะ
ไปดิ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 
พี่ลากอยู่ตรงนั้นผมจะปั่นยังไงอะ
มันมีเกินกินปะเนี่ย
ไม่รู้ว่าแต่ปั่นเสร็จอยู่นะปั่นเสร็จอยู่นะ
ถอนโทเทมนะ
เสร็จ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 ต้องเสร็จอะต้องเสร็จอะ
อุ้ย 99 ได้ปะ99ได้ปะ99ได้ปะ ให้มันตีก่อนทีนึง เออ อะดรีนาลีนไปดิอะดรีนาลีนไปดิ อุ้ยผมว่ามันมีแน่เลยของอะ ของในตำนานอะมันมีแน่เลย อยู่กับผมนะอยู่กับผมนะช่วยพี่มินได้
ลุมพิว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 
มีจริงๆด้วยมีจริงๆด้วยของในตำนานเดินเร็วมาก
ไม่ลุมแล้วไอสัตว์ ไปหาโทเทม
มีนี่แผนที่อะ
แผนที่อะ
มิ้นออกไปออกมา
ดูของฆาตกรได้ปะ
พี่ถอนไปสองอันอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ด่านนี้นี่หว่าที่ถอน
มันอ่านได้แต่กล่องนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดประตูไว้เลยอันนั้นอะ
เปิดเลย กูเรียก killer แล้วเมื่อกี้
เรียกมันก็ไม่ไปหรอกมันดื้อ
เศร้าเหรอ
มันวางแถบตรงประตูนี้เราตรงประตูข้างหลังผมอะ
เจอละ กำลังถอน
โอเคโอเคอุ้ยมีคนเจอแล้วมั้งน่ะโจเทมไฟแล้วมั้ง
โอเคสวย ใช่ใช่ใช่พี่แม็กเจอยัง
อ้อมมาเลยอ้อมมาเลยอ้อมมาช่วยผมหน่อยดิ
เฮ้ยเขาเห็นพี่
แม็กโซเทปอยู่ตรงไหนอ๋อ
โทเทมมันอยู่ตรงนั้นพอดีอะต้องอ้อมมาช่วยผมต้องอ้อมมาช่วยผมก่อน
เอ้ยทำไงดีวะ โอเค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 
มันต้องไปช่วยพีก่อนเพราะว่าแม็กมีลูกเอง
โอ้ยเพื่อนจะออกเพื่อนจะออก
โอเคโอเค
มันต้องไปช่วยพี
น่าจะช่วยไม่ทันนะพี่มิ้นซ่อนดีกว่าซ่อนดีกว่า
อ้าวชิบหายแล้วพีทมึงพูดตอนที่กูถึงแล้วกูก็ไม่ได้ดูเลยแม็กลุกเองเลยแม็ก แม็กลุกเองแล้วออกไปเลย
ใช่หรอกผมเมื่อยมือ <laughs> ขอดูนะครับ อาการเป็นไงบ้างครับ อืมใช่
แม็กถ้าวนได้วนให้หน่อยนะกูกำลังไปประตู
คนอยู่
ไปเลยออกเลยออกเลยออกเลย
หมดแล้ว
ไม่ได้แล้วไปแล้วออกเลยออกเลย ยอมตายให้เดียนกบหน้า
กูมีบอลโล่นะ
ไม่เอาอ่ะมันมีโนวัน
ไม่ได้ไม่ได้ยังไงพี่ก็นี่ไง
ขอดิ้นอย่าเพิ่ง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 ออกอย่าเพิ่งออกขอดิ้นขอดิ้น
3 ที
ดิดิเร็วเร็วเร็ว
อีกทีเดียวอีกทีเดียว โอ้ถ้าดิ้นได้แล้วมีแทงหลังนะโคตรก๊อตอะใช่ปะ
อืม
ดิ้นได้สปรินแทงหลัง <laughs> ก๊อต
เปอร์เซ็นต์ออกยากมาก
ปวดไอ้นี่แหละ มันเอาเกินกินมาใช่ปะ
อืมคิดเรื่องแรงสปีด ว่าแล้วเชียว